เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องคานไป หนูเดินไปก็ได้
เอา
พ่อเช็ดเท้าก่อนลูก
เดี๋ยว
ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม
ไปเอาเอา
ไม่ยอมครับ
เอา
ไม่ยอมครับ
เอาเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเอาบ้านไปโอ้ย ดีนะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ พบกับเราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับ ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ก็พายุเข้าบ้านนะครับ ก็จะเอาหนูดาว
พายุเข้าบ้าน
พายุก็เข้าบ้านนั่นแหละแม่มีฝนมีพายุเข้าบ้านก็จะเอาหนูดาวนะครับ ไปร่วมกิจกรรมทำกับข้าวกับแม่ลีวันนี้ก็มีแม่ลีมาเยี่ยม เพราะว่า
มีคุณตาพริกด้วย คุณตาพริกด้วย
มีตะพริกด้วยเหรอมีตะพริกแล้วก็มีแม่สีด้วยแล้วก็
ไม่ เอาหมูดาวไปล้างเห็ด
หมูดาวไปช่วยทำกิจกรรมในครอบครัวว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็แม่ดีเขามามามาที่มาเห็นบ่อยๆ คือมาวันนี้ได้เห็นนะครับในคลิปของผมคือท่านมาแก้บนให้หนูดาวนะครับ ที่ช่วงหนูดาวไม่สบาย ก็ท่านก็กลับมาคืนมาแก้บน
ทำไมมามามาช่วงบุญกฐินไม่มีเวลาเหรอ
อืมครับผมมาเราไปติดตามกัน
งานยุ่งเนาะ ก็เลยเพิ่งไปแก้บนนะคะ
มามานี่แม่เออไปดูน้องดาวเลย
เราออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ ฝนตก <laughs> เราก็ต้องอยู่ในบริเวณบ้าน
ไม่ตกตกก็ไม่ตกมากหรอกตกพอปล่อย
ไม่เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกฝน
อ๋อ
หมายถึงโทรศัพท์ไม่ใช่หมายถึงช้างกับคน
อ๋อ อ่ะลูกชายผมมาอีกแล้วคนหนึ่งโอ้มาเยอะหมดมา มา มานี่มา
อุ้ยเมื่อวานนะคะ กินเยอะมากท้องกลางเลยค่ะ
มา
นึกว่าจะนอนไม่ได้นะคะ เมื่อคืนลุ้นกันจน
เอา
สรุปคือนอนได้
เฮ้ย มีไอจูนี่ว่าวะ
ตื่นขึ้นมาก็หาของกินอีกไหน
ฮะ ทำไมมีไอจูด้วยวะดาว
ดูดูพ่อลองจับใต้ท้องดูสิพ่อ
ดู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 ไอ้ดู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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
พี่หลงดูพี่หลงก็อยากออกกล้องด้วย
พี่หลงก็จะไปกับแม่ใช่ไหมไปทำกับข้าวใช่ไหมลูก
เออ พี่หลงก็อยากมาด้วย อยากไปร่วมทำกิจกรรม
ไป
กับครอบครัวเรามา
จะอาบน้ำไหมครับนี่
อาบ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 น้ำแม่
เดี๋ยวดินไปล่วงใส่กับข้าวหมด
มาไม่ไม่ไม่อาบน้ำ
ไม่หมายถึงหมูดาวไง มันปิวไง
เอา
แม่เขาอยู่ข้างในร่มนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่เปิดน้ำกินเองเดี๋ยวพ่อเปิดให้ ไม่เอาไม่เอากับพ่อมีอาบน้ำจะได้หล่อๆ
ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดบริเวณคอกนะคะ
เอา
ดูค่ะดู พ่อวันนี้อาการแม่แป้งเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีขึ้นมามากแล้วครับ ดีขึ้นมามากแล้ว
กินอาหารได้ไหมคะ
ก็กินได้ตามปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าช้างอ่ะ ก็เหมือนคนเราเวลาเป็นอ่ะเป็นง่าย แต่เวลาหายมันก็ต้องใช้เวลา
กว่าจะฟื้นตัวได้นะคะ
กว่าจะฟื้นตัวได้ ก็ถือว่ากำลังใจของแฟนคลับ FC
ที่ส่งมาให้แม่แป้งเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากครับ
แม่แป้งก็เลยหายเร็วเนาะเหมือนหมูดาวเนาะอุสหมูดาวน่ะเป็นเป็นน่ะอุ้ยขาแข็งตัวแข็งนึกว่าจะไม่หายง่ายนะคะแต่พอ
ครับ คือ เอ้าขาดไม่ได้คือกำลังใจนะครับกำลังใจ
กำลังใจคือสิ่งสำคัญใช่ไหม
ครับผม
โอ้ย ตกอีกแล้ว
ให้ อ่า ลูกงาดูล้างงาก่อนลูกเออโอ้ยไม่ต้องมาจุบมาจิบดอกไม่ต้องมาจุบ
อ้อนอ้อนเพื่อขอของกินค่ะ อ้อนเพื่อขอของกิน
ดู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 ครับดูให้ชัดนะครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
ดูแววตาด้วย
ใหญ่
มองแววตาด้วย รูปหล่อมาก
ใหญ่มากโตมากเลยค่ะ
เฮ้า
งาช้างน้องดาวงาน้องดาว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเลย ไม่ต้องไปเปิดน้ำตู้เย็น
ขอให้น้องดาวงาใหญ่ๆโตๆสวยๆเหมือนพ่อดอยนะลูก
อ่า
จะได้มีเสน่ห์มีสาว
แต่ก็อ่า
เยอะๆเหมือนพ่อดอยนะครับ
ขอขอให้มี
หนูจะมาทำไม กลัวฝน น้องดาวกลัวฝนเหรอลูก
ไม่มันมีเสียงในสันไทยมันดัง
มันก็สันไทยมันดังไงหนูหนูก็เลยกลัวใช่ไหมลูก
เนาะ
มันไม่เหมือนลูกโป่งหนูนะ
เอา เอาถอยมา
ตอนนี้เราจะพาหมูดาว ไปทำกับข้าวแล้วนะคะ ต้องไปถามแม่กีกับแม่ลีนะคะ ว่าต้องการให้หมูดาวช่วยอะไร
เอาล้างเท้าก่อนเออเอา
ฝนค่ะฝนฝน
เอาเอาลงเอาลงเช็ดเช็ดเท้ากันเอาลงเอาลงเอาลงไม่ต้องขาดไปเอาลงดีดีเอาเช็ดเท้าก่อนลูกเอา
วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ยจะกินกาแฟเหรอครับ
มาช่วยบ้านพ่อ
กินไม่ได้นะครับ
เอา ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาเอา
ไม่ใช่ของกินหนูนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องคานไป หนูเดินไปก็ได้
เอา
พ่อเช็ดเท้าก่อนลูก
เดี๋ยว
ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม
ไปเอาเอา
ไม่ยอมครับ
เอา
ไม่ยอมครับ
เอาเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเอาบ้านไปโอ้ย
ว่าหยัง
มาหาเห็ดกระเป๋าซอย
โอ้ย
ใช้มีอย่างแน่นี่โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยลุกขึ้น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 
มาทำไมครับ
มาทำกับข้าวช่วยครับ
หมุนหมุนครับ หมุนหมุนหันหน้ามาทางนี้ครับ
เอาเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อน
ใช่เหรอมาหาเรื่องเปล่าเนี่ย
ฮะ
มาหาเรื่องหรือเปล่า
เดี๋ยวหมุนก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
วันนี้เราได้อะไรกินบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไอ้ไก่ไก่
โอ้มีเห็ดด้วยค่ะเห็ดป่าเห็ดโคกนะคะนี่
มามาหมุน หมุนตัวก่อนมา
แล้วก็ต้มไก่นะคะ มีแม่ครัวด้วย
อ่า
อืมมือสมัง
มือสมัง
เอา
คุณตาพริกบอกมือสมัง
ถอยถอยถอยเอา
มามามากิน
เอา
กินแกงไก่แกงไก่ใส่หยวกนะคะ
แกงไก่น้ำกัน
วันนี้ FC ท่านใดว่างเชิญเลยค่ะ รับประทานอาหารที่บ้าน
ตำน้ำพริก
บ้านน้องดาวนะคะ
ขออนุญาต
โอ้จ้างจ้างแม่ครัวประจำ
ไหนแม่
ขออนุญาต
ใครไปเก็บเห็ดนี่นี่
คุณตารถไถค่ะ เมียคุณตารถไถนะคะ เก็บมาฝาก
สวัสดีครับพี่ยังดาวขับคุณครับลงออกลงสวัสดีครับ
โอ้ดากส้นหัวปะยายพีก็
โอ้
โอ้
สงดาบใส่กันเนาะโอ้
โอ้
ย
โอ้ดีอยู่บ่ตดใส่
เอาลุกไป ลุกเกินจะไปถึงไปยัน
ดีอยู่บ่ตดใส่ปะยายปิก
เล่นหมุนเอานอนลงกันดีนอนนอนเถอะนอนเช็ดเช็ดเท้ากันนะ
แหม่ FC บอกดาวตดก็ยังหอมครับ ไม่เหม็นนะคุณตา
เอานอนลงกันดี เอา
เอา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 
ไม่เหม็นครับคุณตาไม่เหม็นครับ
เอา มาให้
โอ้ยมาป่วนหรือมาช่วยนั่นเนี่ยน่ะ
ช่วย เอาก่อนมาช่วย
ฮะ
ช่วยครับ ช่วยครับ ผมมาช่วยครับ
เอา
วันนี้ลุยถึงครัวเลย
โอ้วันนี้ลุยถึงครัวเลย
เอ้ยจะป่วยจะกลัว
ครัวไม่ใช่ครัว
เออถึงครัวแล้ว
เออ
อะไรมาให้นี่เก็บ
เดี๋ยวไปลงวิออกลูกอย่าไป
พ่อค้านะคะนี่ โอ้ยพ่อค้ามันนะพ่อครัวโอ้ยติ๋งตองกันไปหมดแล้วนี่ อันนี้ก็สายตูดนี่ จะมาทำกับข้าวหรือจะมาป่วนนี่
น้องไปหยิบกล้วยมาหน่อยลูกมาน้องเอ้ย
ลงไปเอากล้วยมาหน่อยลง
น้อง
ลุงลองมาหยิบกล้วยให้น้องดาวหน่อยเร็ว
กล้วยน้องหมดแล้วลูกเดี๋ยวหนูบอกหนูไม่กินข้าวหัวหน่อย
เออหลงนี่โมเมนต์ธรรมดาเลยหลง
ผมก็อยากเข้ากล้องนะครับ
หมดแล้ว
ผมจะเข้าทุกซีนอะ
หมดแล้วลูก หมดแล้วหมดแล้ว
เอามานี่มานี่มานี่
ผมจะเข้าทุกซีนครับ
ไปกับพ่อไป
เราก็มี
เอา
มิ่งกินเด้อกล้วยมิ่งกินเป็นละเด้อ
น้ำพริกปลาทูนะคะ
เออมีกินเป็นแล้วบ่
แล้วก็มีแกงเห็ดนะคะ วันนี้แล้วก็เราจะแกงไก่ใส่หยวกนะคะ
เอา
ไก่นี้สนับสนุนโดยบ้านพ่ออู๊ดนะคะ
ครับ เดี๋ยว
<laughs> บ้านน้องอุ้มบุญนะคะ
ขอ ขอเสียงหน่อยดาว
หมดแล้วลูก ไม่มีเสียง
ไม่เขาเขาอยากไปอะไรตำน้ำพริกช่วย
โขกโขกน้ำพริก
ลุงมาช่วยหรือมากินเนี่ยหรือมาให้กำลังใจดาว
ผมมาให้กำลังใจครับ
ขอเสียงหน่อย
ถ้ามา มาแบบนี้มาได้ทั้งวันอ่ะ
หลงออกวิเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุน
โอ้จะโขกเองจะโขกเอง
เฮ้ย
ผมจะโขกเองครับ ผมจะโขก
นะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ มากินอย่างเดียว
มานั่งกินครับ มานั่งกินครับ หมดอีกแล้วนะเมื่อกี้
หมดแล้วสองเครือสามเครือ้
โอ สองหวี
สองหวีเอาเอาไปไปเอามาแห่ลงน้ำเฮา
FC อาจจะถามว่าใครดูน้องมิ่งนะคะ น้องมิ่งนอนหลับนะคะ น้องมิ่งนอนหลับ
อะไรลูกเดี๋ยว
นี่
แม่สีกับคุณตาพริกก็เลยได้
ก่อน
เดี๋ยว
มาทำกับข้าวนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารให้พี่หลงกันนะคะ
เอาดาว
อาหารพี่หลงอาหารพี่หลงอยู่ไหนเนาะอาหารพี่หลงนั่นค่ะ พี่เดือนกับแม่แป้งยังไม่ได้โยนหญ้านะคะ เพราะว่าฝนมันยังตกอยู่เราก็ต้องเพิ่งทำความสะอาดเสร็จเพิ่งเอาน้ำให้กินนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้แม่แป้งกับ มาลงมา ไปแล้วไปแล้ว
มามามา
ไหนพี่หลงไปไหน
มากินให้กำลังใจลงนี่
เป็นเขาบวมๆว่าจะดาวทำไมหัวมันบวมข้างเดียวอ่ะ
พี่น้องพี่เออ
โอ้
บัวเป็นไรบัวกว้างเดียวแบบไหน
เออเนี่ยทำไมหัวบวมข้างเดียวโต
เอาเลยทำเลยครับพ่อครัวแม่ครัวครับฝั่งนี้จะให้กำลัง
ไม่ได้ทำอะไร
เอาอะ
ใจ
เป็นเนื้อเขา
ให้พี่หลงกินด้วย
ไหนหลง
โอ้ทำไมหัวใหญ่ข้างเดียว
หลงหลงหลง
แล้วหัวใหญ่ข้าง
นี่นี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่หลงก่อน
อย่าไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ต้องขยับขยายไม่ต้องขยับขยาย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ้าวไม่ต้องลูกไม่ต้องไม่ต้อง
จะตำน้ำพริก ตำตำน้ำพริกช่วยแม่ลีก็นั่งนะนั่งนานเลยครับนั่งให้กำลังใจ
ใคร
เดินสวนหน้าสวนหลังเว้ยเว้ยสีก็เดินสวนหน้าสวนหลัง
ดาราดารานักแสดง
ตัวต่อ
รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวช้างจะเป็นดารากันหมดแล้วนะคะ ดารานักแสดงยูทูบเบอร์กันหมดเลย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ไม่ต้องใช้ตะขอแล้วค่ะ ทุกวันนี้อยู่ได้ เพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์กันหมดแล้ว
ไม่ก็ต้องใช้นั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นคือทำถ่ายคลิปเพราะสร้างรายได้
อ้าวก็คุณไม่ได้ไปแห่งานสักที คุณมัวแต่ถ่ายยูทูบเบอร์คุณจะได้ถือเหรอตะขอ ไม่ได้ออกงานสักที
ครับ ขอเสียงหน่อย
อย่าลืมนะคะ น้องดาวเราสามารถออกงานอีเวนต์ได้แล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจรับช้างไปแต่งตัวหล่อๆ นั่งโพสท่าถ่ายรูปก็น้องดาวรับรับงานอยู่นะคะ
ไม่ใช่หรอกเอาไปเอาไปกิน
เอาไปกิน
เอาลุกขึ้น
แต่ว่าค่าจ้างนะ ต้องกล้วยเป็นรถหกล้อนะคะ
มา เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเนี่ยกับพ่อนี่มี
ถึงจะคุ้มค่านะคะ
มาเอาไปหาหากับพี่ลีหาแม่ลีเอาเฮ้ย
เอาเอาเอา
เอาเป็นหวีนะครับ
เอาเอาที่สบายใจเลยนะเอา
ก็เรียนเชิญ FC ทุกท่านนะคะ มารับประทานอาหารที่บ้านน้องดาวนะคะ อาหารเยอะแยะเลยดิ
ไปลูกไป อันนี้มัน
เออ
วันนี้ความตั้งใจของ
เช็ดเครื่องดี
ไปกับพ่อ
เรานะคะ คือว่าหลังจากที่เราทำ
หมดแล้วพอพอ
กับข้าวเสร็จช่วงเช้าๆ
หมดแล้วเอากับพ่อ
เราจะเอาของฝากไปให้พ่อดอย
ๆฮะ มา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 
หลังจากที่ทำบุญกฐินแล้วน้องดาวยังไม่ได้เอาบุญไปฝากพ่อดอยเลย
มานี่มากับพ่อ
ว่าจะไปฝนก็ตก
แล้วก็ แล้วก็ไปฝาก
แล้วก็จะไปหาพ่อบุญธรรม
เอาบุญไปฝาก
ข้างบนนะคะเอาบุญไปฝากแต่ว่าฝนก็ตก
ครับ
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปถ้าฝนหยุดตกเราก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่หมูดาวเอาของกินไป้ฝากพ่อ
มา มา โอ ก็เปื้อนเถอะ
แล้วก็ไปหาพ่อบุญธรรมนะคะ
เปื้อนมากเลย
นี่ของฝากนะคะ
เอา
ที่เราจะเอาไปให้พ่อบุญธรรมนะคะ
เอา โอ้เจ็บเลย
เป็นแตงกวา
เอา
แล้วก็มีกล้วยนะคะ
มา
ที่เราจะเอาไปฝากพ่อกับพ่อบุญธรรมของหมูดาวนะคะ แต่ยังว่าแหละค่ะฝนมันตกเดี๋ยวให้อากาศเป็นใจก่อนนะคะ อากาศโล่งโปร่งใสก่อนเดี๋ยวเราจะพาหมูดาวไปนะคะ เดี๋ยวเราพาหมูดาวไปที่เดิมก่อน
แม่เอาลูกบอลดูครับไปตรงนี้หน่อย
เอาเอาหมดเลยบอก
มาให้เจ้ามาเลย
โอ้ยมันหยิบไม่ได้อื้อมันไม่อิ่มเลยเหรอลูกน้ำน่ะโหตัวดำเมี่ยมเลยค่ะ อาบน้ำให้ ต้องให้พ่อยืนตากฝนคอยคอยปิดน้ำไหมเนี่ย
อย่าเล่นกับพี่
อย่าซ่านะครับ อย่าซ่านะครับ
โอ้เป็นแรงด้วย
นะคะดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ ดูค่ะ ฝนนะคะ มืดฟ้ามัวดินเลย
มามาพ่อจะได้ไปทำกับข้าว
ท้องฟ้าไม่โปร่งเลยครับ
จะได้ไปทำกับข้าวแล้ววันนี้นะผูกไว้ก่อนมาพอแล้วมา
เดี๋ยวไปช่วยคุณตาพริกทำกับข้าวนะครับ
นะไปมือมามาเว้ยเอามา
ไม่ครับ ผมจะไปเล่นกับพี่เดือนครับ
มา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 เล่นหรอกมาเล่นหรอกมามามา
งอนอะไรกล้วยก็ได้กิน ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ